เป็นคนใจดีไม่ใช่เรื่องผิดแต่มันต้องหยุดถ้าเรารู้ว่ามันทำให้เราลำบาก เราพยายามทำให้คนอื่นพอใจทำดีเพื่อให้พวกเขามีความสุข คนรอบข้างกลับไม่เห็นความพยายามของเรา เราแค่รู้สึกว่าไม่มีใครเห็นคุณค่า หรือว่าเราให้ไปมากเกินไปจนหมดตัว กลายเป็นเรากลับเสียความสุขให้กับตัวเองไป เพราะเราไม่ได้ตั้งขอบเขตเอาไว้ แล้วคุณจะไม่เหลืออะไรเลยถ้าวันนี้คุณไม่ปกป้องตัวเอง แปด จุดอ่อนที่ทำให้คนที่ใจดีชอบโดนเอาเปรียบ หนึ่ง ไม่รู้ขีดจำกัดของตัวเอง คุณไม่รู้ว่าเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าพอ ใครขออะไรมากเท่าไหร่คุณก็ให้ จากการช่วยเหลือเริ่มกลายเป็นภาระที่คุณไม่ได้ร้องขอ สอง ไม่กล้าปฏิเสธ คุณกลัวที่จะทำให้คนอื่นผิดหวัง บางทีคุณแค่ต้องการให้ทุกคนพอใจ แต่กลับไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังเสียตัวตนของตัวเองไป สาม ให้ไปมากเกินไปจนหมดตัว บางครั้งคุณก็ให้เกินไปจนตัวเองแทบจะไม่มีอะไรเหลือ ทำไปทำมาสิ่งที่ได้กลับมาไม่ได้มีค่าเท่ากับที่คุณทุ่มเทไปเลย สี่ หวังให้คนอื่นเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณช่วยเหลือคนอื่นเพื่อหวังว่าคนเหล่านั้นจะมองเห็นความดีของคุณ แต่กลับไม่เคยได้รับคำขอบคุณหรือการยอมรับจากเขาเลย ห้า กลัวไม่ถูกยอมรับ คุณให้คนอื่นมากเกินไปเพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับความรักจากคนรอบข้าง แต่สุดท้ายกลับรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความรักแท้จริงจากใครเลย หก กลัวจะทำให้คนผิดหวัง กลัวว่าหากคุณไม่ให้พวกเขาพวกเขาจะผิดหวังหรือไม่พอใจ แต่ในที่สุดสิ่งที่คุณหวังดีกลับกลายเป็นความเหนื่อยที่ไม่มีใครเห็น เจ็ด ไม่เคยคัดสรรคนที่เขามาในชีวิต คุณมองว่าการช่วยคือการทำความดี คุณอยากทำเพื่อความสบายใจ แต่คุณไม่เคยคัดสรรคนที่เข้ามาในชีวิต คุณเลยกลายเป็นแค่เหยื่อที่ใครจะมาเอาเปรียบก็ได้ แปด ไม่รู้วิธีขีดเส้นให้คนอื่น คุณให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตมากเกินไป จนคนเหล่านั้นเริ่มเอาเปรียบ คุณไม่ได้ตั้งขอบเขตให้ตัวเองและไม่ได้บอก ไม่ เมื่อจำเป็น ถึงแม้ว่าคุณจะอยากช่วยคนอื่น แต่ถ้าคุณไม่ได้ให้ตัวเองได้พลังงานดีๆกลับคืนมา วันหนึ่งคุณก็จะล้มแต่จะไม่มีใครเลยที่ช่วยคุณ การให้สิ่งดีๆเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่การรักษาขีดจำกัดของตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน เพราะถ้าเราไม่รู้จักที่จะรักตัวเองเราก็จะให้ไปเรื่อยๆจนไม่มีอะไรเหลือ เราต้องรู้จักตั้งขอบเขตให้ตัวเองเรียนรู้ที่จะปฏิเสธและยืนหยัดในคุณค่าของตัวเอง และที่สำคัญ ถ้าคุณอยากเข้าใจวิธีการปกป้องตัวเองจากการเอาเปรียบ และรู้จักการรักตัวเองให้มากขึ้น